ความลับของเวลา ทำไมเวลาของเราจะต้องมีหน้าปัดแค่เลขสิบสอง ทำไมพระเป็นเจ้าถึงกำหนดเวลาของพวกเราแค่นี้ และมันเกี่ยวอะไร ที่ดาวอื่น จักรวาลอื่น มีเวลาเหมือนเราหรือไม่ ใช่ ที่อื่น เวลามันไม่เหมือนกัน เราที่อื่นมิติอื่น มีความช้าเร็วแตกต่างกัน แต่ดาวเคราะห์นี้ เวลาได้กำหนดไว้แค่เลขสิบสองเท่านั้น หากพวกเราไม่ได้ถูกกำหนดหรือถูก ผู้ออกแบบเวลาตั้งค่าเอาไว้โดนล็อก แน่นอนเวลาจะมีความเป็นอิสระและไม่ถูกควบคุม มันจะต้องมีความเป็นอิสระของเวลา และเวลาจะเดินช้าไม่เท่ากัน และเวลาจะต้องมีเวลามืดและสว่างไม่ตรงเป๊ะกันตลอด แล้วก็ประมาณว่า จะมีเกิดเหมือนสุริยุปราคา แทบจะทุกเดือนทุกวัน และกลางคืนกลางวันไม่เท่ากันเป๊ะๆแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ หากเราจะบอกว่าทุกสิ่งอย่างไม่มีการถูกตั้งค่าระบบเอาไว้ โดยมีผู้สร้าง สิ่งเหล่านั้นจะต้องมีการทำงานไม่มีกฎเกณฑ์ แต่ธรรมชาติที่พอสร้าง พอได้ตั้งค่าเอาไว้ แล้วว่า จะให้เวลาเฉพาะดาวเคราะห์นี้เป็นแบบนี้เวลานี้ แน่นอน เวลาของดวงจันทร์หรือเวลาของดาวอังคาร ก็มีความแตกต่างจากเรา จากการหมุนรอบตัว หากเราไปอยู่ดาวดวงจันทร์ เราก็อาจจะไม่เห็นตอนที่มันเหมือนตอนอยู่บนโลก หากเราได้ไปอยู่บนดาวดวงที่ว่าดังกล่าว ก็เพราะว่าดาวเคราะห์แห่งนี้ถูกตั้งค่าให้ดำเนินแนวทางของเลข สิบสาม ความลับของเลข สิบสาม คืออะไร มันก็คือมิติเวลาหรือความเป็นจริงและไม่จริง และเขากำลังปกปิดอะไรพวกเราอยู่หรือเปล่า ลองสังเกตดูดิ ถึงบอกว่าเลข สิบสาม คือลางร้าย เช่น ศุกร์ที่ สิบสาม แต่ตามตำราจิตวิญญาณที่อาสามาเกิด จิตวิญญาณที่ สิบสาม คือทีมของพระเป็นเจ้า ที่เรียกว่าช่องทางของกษัตริย์ ที่ใช้เส้นทางนี้ พระเป็นเจ้าจะอวตารมาในวรรณะที่เป็นพราหมณ์หรือกษัตริย์ส่วนใหญ่ หรือวรรณะสูงๆ เช่นพระราม กฤษณะ หรือพุทธะ หรืออื่นๆที่เป็นกษัตริย์ เพื่อมาปรับปรุงเปลี่ยนแผนการ การเปลี่ยนแปลงอะไรในที่ดาวขอโลกได้ และอะไรที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ดีที่สุดล่ะ แค่เพียงคนเดียวก็ทำได้ นั่นล่ะ แค่ผู้มีอำนาจสูงสุด ก็คือกษัตริย์ สิบสาม คืออำนาจ เปรียบด้วยการกระทำตัวเลขหนึ่งคืออำนาจ ตัวเลขสามคือการกระทำ หนึ่งแยกออกจากสาม คือหนึ่งพระเป็นเจ้า ปรมามัน แบ่งออกมา สามองค์ พระศิวะ พระพรหม พระวิษณุ หรือเรียกว่ามูรติ หรือหลักสามองค์รวมเป็นหนึ่ง หรือหลักศาสนาคริสต์ ยังใช้หลักสามอย่างเช่นกัน สามบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสาม เมื่อใครที่เกิดมาในวันที่ สิบสาม และ สามสิบเอ็ด ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่มีแบบทดสอบหนักเลยล่ะ และถูกเร่งภารกิจอย่างสูง ยิ่งคนไหนออกเส้นทาง หรือรู้ความจริงแล้วว่าจะกลับบ้าน ได้รวดเร็ว ที่บอกว่าวันที่ สิบสาม ไม่ดีนั้น มันคือสถิติ ที่เขาจดบันทึกมาว่าเลข สิบสาม ถึงไม่ดี เมื่อใครได้ใช้เลขเหล่านี้จะพบแต่สิ่งมหัศจรรย์หรือสิ่งลี้ลับ หรือความเป็นความตาย เพื่อเร่งกระบวนการ เพื่อให้ตื่นรู้ เพื่อให้เกิดความทุกข์ที่สุด เพื่อไปหาพระเป็นเจ้า จะสังเกตไหมว่าศาสนาคริสต์เนี่ยก็มีหลัก หนึ่งต่อสาม ก็คือตีเอกภาพ เห็นไหมว่าหากเราลองมาบวกดู เวลามันจะลงที่ สิบสาม ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่เลข เจ็ดบวกหก แปดบวกห้า เก้าบวกสี่ สิบบวกสาม สิบเอ็ดบวกสอง สิบสองบวกหนึ่ง จะเท่ากับ สิบสาม ก็เพราะว่า เวลาจุดสตาร์ทในการดำเนินชีวิตของพวกเราจะเริ่มที่ เจ็ดโมงเช้า ในที่แสงออกมาตอนเช้าส่องให้เราสามารถทำภารกิจต่างๆได้ แล้วทำไมล่ะ ทำไมมันถึงถูกตั้งค่าแบบนี้เพื่ออะไร คนบางคนไม่เข้าใจจะใช้ความขี้เกียจ ไม่อยากทำงาน อยากหาความสุขสบาย หรือการละทิ้งหน้าที่ พระเป็นเจ้า ให้พวกเราออกไปทำหน้าที่ คนละ สิบสาม ชั่วโมง ไม่เกินนั้น แล้วถึงจะพักผ่อนได้ คนที่รับหน้าที่ทำหน้าที่ตอนเช้า หรือคนที่รับหน้าที่ช่วงกลางคืน สิบสาม ชั่วโมง แบ่งเป็นสองช่วง จะเห็นว่าสัตว์ก็มีการใช้ชีวิตทั้งกลางวันและกลางคืน พ่อได้สร้างออกมาเป็นสองกะ ต่างทำหน้าที่ให้พระเป็นเจ้า และพวกเราล่ะ ทำหน้าที่แล้วหรือยัง พวกเรา ทำหน้าที่อะไรให้พระเป็นเจ้า และพวกเรา จะละทิ้งหน้าที่หรือ ไม่อายบรรดาทุกสรรพสิ่งและสัตว์เหล่านั้นหรือ แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ ก็เพื่อปล่อยพลังงานบวกกลับคืนสู่พ่อ ให้พ่อนำไปใช้ อุปมาที่นี่มันคือดินแดนแห่งโรงงานแห่งหนึ่ง แห่งพลังงานฟาร์ม ดาวเคราะห์ไหนไม่มีสิ่งมีชีวิตแล้ว แปลว่าพระเป็นเจ้า ได้ทิ้งที่นี่แล้ว พระเป็นเจ้าได้ทิ้งพวกเราและพวกเขาแล้วล่ะ หากที่นั่นไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย ในการกำจัดพวกเขาทิ้ง เพราะ พวกเราและพวกเขาไม่มีประโยชน์ต่อพ่อ ไม่สร้างพลังงาน ระบบมันเสียแล้ว ระบบธรรมชาติที่นั่นพังแล้ว จึงต้องล้างระบบ แล้วจะสร้างสิ่งมีชีวิตรุ่นใหม่ แบบใหม่ มาเกิดและฟื้นฟูใหม่ ทำหน้าที่แบบนี้ เมื่อเรา ไม่เข้าใจและยังหลับไหลกันอยู่ ยังไม่ตื่น พยายามจะละทิ้งหน้าที่ เพราะกลัวความทุกข์ เรา จะมองว่าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ เพราะเราขยาด เพราะเราไม่เข้าใจ เพราะเราหลับอยู่ ซึ่งหากเราเข้าใจสิ่งที่พ่อสอนพวกเรา ให้พวกเราวิ่งเข้าหาความสุข โดยการที่ผลิตพลังงานความสุขได้นั้น จะต้องอยู่ในเงื่อนไขของพ่อด้วย ต้องเกิดจากการ การทำกรรมที่ถูกต้องที่ทำด้วยความรักผู้อื่น คือการผลิตคลื่นสนามพลังความรักบริสุทธิ์ให้สรรพสิ่ง ดังเช่นเลข สิบสาม สาม หนึ่ง และผู้ที่จะออกจากที่นี่คือผู้ที่สอบผ่าน และทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมและเข้าใจที่สุด ในระบบที่พ่อสร้างเอาไว้ และมิติต่างๆ เวลาต่างๆ ที่อื่นก็มีเวลาที่แตกต่างกัน ในอนาคตไม่แน่ว่า พ่ออาจจะเห็นว่าพวกเราเหล่ามนุษย์จะอู้งานและละทิ้งหน้าที่ ก็จะขยายเวลามากขึ้น โดยเวลาจะเดินช้าลง มากกว่าที่นี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง จากเลข สิบสอง เป็นเลข สิบสาม เพราะมนุษย์ขี้เกียจมาก ละเมิดคำสอน ดาวจันทร์ จากที่หมุน อยู่ก็จะหมุนช้าลง หรือออกห่างจากโลกอีกนิดหนึ่ง จะรวมกันเป็นเลข สิบสี่ มนุษย์ จะถูกให้ใช้ปาก พูดแทน การกระทำกรรม มนุษย์จะใช้ความขี้เกียจและจะใช้ปากทำงาน จะพยายามใช้การกระทำน้อยและใช้การออกคำสั่ง และใช้เครื่องมือแทน ใช้สมองและปากกันอย่าง เดียว เพราะตอนนี้มันเริ่มแล้วล่ะ พวกเราเริ่มใช้หุ่นยนต์และ เอ ไอ พวกเราเริ่มใช้ปากกันมากขึ้น จะสังเกตได้ว่า มนุษย์จะเริ่มหันมาใช้ปาก แต่เขาไม่มีรัก ปากของเขา จึง ใช้ด้วยความเห็นแก่ตัวมากกว่าการกระทำ ที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือเอาแต่พูดแต่การกระทำไม่ตรงปก หรือบอกว่ารักแต่การกระทำมันไม่ใช่ หนึ่งสี่นั้นรวมกันได้ห้า เลขห้าคือสัจธรรมและปัญญาจะต้องไปด้วยกัน หากเราฉลาดจงใช้รักนำทาง มันจะเป็น สิ่งที่ถูกต้องและสูงกว่าสิ่งเหล่านั้นที่บอกมา